บริษัทเจสันวินเทอร์ประเทศไทยจำกัด ได้ตระหนักในความสำคัญที่จะมุ่งพัฒนาอาชีพในการเกษตร และพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์แก่พื้นแผ่นดิน คืนความสมดุลให้แก่ธรรมชาติที่สูญเสียไป บริษัทขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ในรูปของสารสกัดอินทรีย์ เอส คลาส ซึ่งมีทั้งชนิดน้ำและชนิดแผ่นกลม เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้กับทุกชนิดพืช และทุกระยะเจริญเติบโต เพื่อพัฒนาผลผลิตให้เพิ่มขึ้น และมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เป็นที่มาของการมีรายได้เพิ่มขึ้น เพื่อการกินดีอยู่ดีของเกษตรกรเอง และขณะเดียวกันก็เป็นการแก้ปัญหาดินที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเช่นในอดีตอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นมรดกสืบทอดของลูกหลานต่อไปในอนาคตข้างหน้า โดยหลักของการผลิตสารอินทรีย์สกัด เอส คลาส เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากวัตถุดิบทางธรรมชาติ และอาศัยเทคโนโลยีทางด้านชีวภาพโดยเฉพาะ สารอินทรีย์สกัดทั้งชนิดน้ำและชนิดแผ่นกลม เอส คลาส มีกรดอะมิโนจำเป็น สิบแปด ชนิด และยังมีสารสกัดจากสมุนไพร โปรตีนจากไข่ แร่ธาตุธรรมชาติอื่นๆ แล้วนำมาผสมกับสารสกัดจากจุลินทรีย์ ซึ่งมีความสมบูรณ์ สมดุลของธาตุอาหารที่พืชต้องการ ครบถ้วนทั้ง สิบหก ธาตุ และยังช่วยรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดิน ไว้ให้คงอยู่ตลอดไป สารอินทรีย์สกัด เอส คลาส ผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่า ราคาถูกกว่า มีโบนัสคืน ปลดเปลื้องหนี้สินได้ ผลผลิตขายง่าย ได้ราคา เนื่องจากปลอดสารพิษ สารสกัดอินทรีย์ เอส คลาส ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน
ปุ๋ยดีที่ต้องใช้ เกษตรกรไทยรุ่งเรือง
มันก่อนใช้มันมันมันก่อนก้อนมัน เรียกว่าใช้ปุ๋ยอื้อปุ๋ยก้อนนะนะ คือมัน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 ไม่ไม่ดีเท่าที่ผมใช้ตรงนี้ไง ตอนนี้มันดีขึ้นไง
อ๋อมันติดลูก
แล้วก็ได้ได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
แต่ก่อนได้สัก ห้าตันแต่นี่มันเพิ่มไปตั้งเยอะ
ครับ
ก็ตอนนี้เรานักแปดเลยคือมันเพิ่มพูนขึ้นเพิ่ม
ครับ
คือมันดีขึ้นเยอะนี่ไม่ใช่ว่ามันคือเราแลกตามความเป็นจริงเลย
ครับ
แต่ว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดีแต่ว่าดีก็ว่าดี
ครับ
ครับโอ้โหปีนี้ได้มาตัดทุเรียนเองวันนี้ได้กินสุก บนต้นเลยนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้หนักแล้วลูกนี้ โอเคแล้วครับเอาหนึ่งลูกเอา ลูกนี้ด้วยนะครับ โอ้โหนะครับ ผลจากการใช้นะครับแผ่นเอสคลาสนะครับสารปรับปรุงดินนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับ ครับขอบคุณมากๆครับ
ไอ้นี้น้ำหนักมันดีกว่าค่ะ
อ๋อหมายถึงน้ำหนักดีกว่าแล้วต้นนะคะต้นต่างกันไหม
ค่ะ ต้นต่างกันมันแข็งกว่า
อ๋อ
ต้นแข็งแรงข้าวมันไม่ล้มค่ะ
ต้นแข็ง อ๋อ
มันไม่ล้มแล้วก็
ป้องกันเกี่ยว
ถ้าล้มเนี่ยหอยเชอ
ค่ะ
เกี่ยว
รี่มันกินหมดค่ะเกี่ยวก็เกี่ยวให้
อ๋อ อ๋อค่ะเวลาเกี่ยวเกี่ยวง่าย
ข้าวจะไม่ได้เสีย รวงมันยาวกว่า
ต่าง รวงยาวกว่าแล้วเมล็ดล่ะคะ
ค่ะ เมล็ดก็ใหญ่กว่า
อ๋อค่ะแล้วเรื่องของน้ำหนักล่ะ
น้ำหนักก็ได้มากกว่า
คือการใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับตั้งแรกหลังจากที่เราได้ใส่ไป นะครับ เราก็ใช้ปุ๋ยสองตัวเนี้ย ต่อเนื่องกันมาตลอด นับถึงมาวันนี้กี่เดือน หกเดือนประมาณหกเดือนนะครับซึ่งจริงๆแล้ว คาดว่าเราจะเก็บประมาณ เดือนพฤศจิกาไปปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนธันวาคม แต่ณขณะนี้เรารอไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าหน่วยมันก็ใหญ่
พวงเดียวนะเนี่ย
คือมันหน่วยใหญ่กว่าเหรียญสิบที่เราเห็นแล้วเราเปรียบเทียบกันได้นะครับว่ามันใหญ่คือคือผลจากการใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะครับ
พวงเพลอ
แล้วก็ปุ๋ยน้ำในสองตัวนี้ครับท่านไม่ต้องมาใช้อะไรมากนะครับใช้ ปุ๋ยเม็ด
ถ้าถ้าไปเดี๋ยว
แล้วก็พ่นด้วยปุ๋ยน้ำตัวนี้เอสคลาสนะครับ นะครับอ่าเนี่ยทดสอบดูเลยนะครับดูเลยว่าเหรียญสิบที่เราเห็นเนี่ยครับเหรียญสิบอ่ากล้องช่วยมาโค้ดใกล้ๆดูทีครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ถือว่า
เนี่ยพวงเดียวนะเนี่ย
ก็ได้ใช้มาตรฐาน สอง เอ เราได้แน่นอนนะครับนะครับ
ผมได้ได้เนี่ยยางของผม ยี่สิบไร่แต่ก่อนยางยางผมแก่แล้วแหละผมมันตายหนึ่ง ตายหนึ่งที่ไรตอนเป็นเป็นยางแก่ ซึ่งกาลูกเต้า ไปพบกับเนี่ย กับปุ๋ยกาดนี้มา ซึ่งกับมันเจอหมาย ว่าจีเล่ปอจีเล่ปอมาถึงจีเล่กะ รู้ทึกว่าจี เจ็ดวันจีที่เจ็ดวันจีที่รู้ทึกว่าได้พ้นหมาก